สวัสดีค่ะเพียวเองนะคะ วันนี้ก็มีเวลาว่างแล้วก็มาบอกสาวๆทุกคนแล้วนะคะ ที่ชอบถามว่าทำไมพี่หุ่นดีจังนี่ขนาดคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะอะไรเงี้ย ถึงจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังดูแลตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองหุ่น fit firm อยู่ตลอดเวลา เพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีลูกแล้วแบบเพละไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ เพียวก็แบบเฮ้ยยังวัยรุ่นอยู่เลย นี่นะคะ ถ้าอยากหุ่นดีแบบนี้นะคะ ตัวช่วยง่ายๆของเพียวก็คือหลังจากออกกำลังกายแล้วนะคะ มันก็ต้องมีตัวช่วยนิดนึง นี่คือกาแฟที่เพียวกินอยู่ประจำกาแฟพาดาโซ่นะคะ อร่อยมากสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟเนี่ยเพียวว่าแนะนำเลยตัวนี้อร่อยจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กาแฟพาดาโซ่เนี่ยจะช่วยเผาผลาญคอเลสเตอรอลในร่างกาย แล้วก็ทำให้เราอิ่มนานด้วย แล้วปกติเนี่ยออกกำลังกายดีอยู่แล้วใช่ไหมยิ่งมีตัวนี้ช่วยเข้าไปยิ่งเลิศมาก นี่จำไว้ให้ดีกาแฟพาดาโซ่นะคะ เพียวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ ว่าสั่งได้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ อยากหุ่นแซ่บอยากหุ่นดีแบบคุณแม่ก็จัดไปค่ะ